สวัสดีครับผมมาพบพ่อกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องเจมส์เกินร้อยนะครับวันนี้อยู่ กันที่ร้านกองอีสานมอเตอร์นะครับ โอ้เอ็ดรถเกี่ยวมือสองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรถเกี่ยวนะครับที่กำลังสิลือนะครับ นี่เป็น ดี ซี หกสิบแปดนะครับ อ่าตัวนี้ที่เป็น ดี ซี หกสิบนะครับ ดี ซี หกสิบพัดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เฮ็ดไปแล้วนะครับ ก็คือหัวกะโหลก สกรู ตัวที่สองตัวนอนนะครับ อันนี้ทอนะ เสริมเลสให้นะครับ ฝาตู้นะครับ เดี๋ยวรอปะนะครับตะแกรงเดิมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตะแกรงเป็นตะแกรงซิ่งนะครับ นี่นะครับ การลื้อนะ อ่ะนี่พบพอครับสร้างต้นนะครับ สวัสดีครับสร้างต้นครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ส่วนหนาส่วนตาเนี้ยเห็นอย่างอยู่ครับเนี่ย <laughs> สร้างต้นเห็นอย่างครับผม
เชื่อมเสริมแข็งแรงครับ
โอ้ นี่นะครับสร้างต้นนะครับเป็นสร้างฝีมือนะครับ เสริมเหล็กนะครับ เสริมความแข็งแรงให้ฐาน อ่ามองเหยียบนะครับ แล้วก็เฮ็ดอีหยังไปอีกครับนี่ อ่าเสาสกีนะครับ นี่นะครับเสาสกีเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกปุงลูกปืนนะครับเอาออกหมดแล้วนะครับนี่ นี่นะ เปลี่ยนลูกปืนเอาแล้วก็สิแน่นๆเลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนเฉพาะด้านหลังมันวะครับนี่
แมนครับ
เปลี่ยนเฉพาะด้านหลังนะครับบ้านด้านหน้ายัง ยังขันได้นะครับนี่นะเปลี่ยนลูกปืนออกก็จะเป็นที่นะครับ คันนี้อาการเป็นไงนะครับทางต้นครับ การสุดยอดวะครับ
ตัวนี้เพราะ นักปันไหนครับ
มันหนักบันไดนะครับบ่มีผุมากเนาะ
ครับ
เกียร์เกอร์ปั๊มเครื่อง
โอเคหมดครับ
โอเคนั่นเนาะ อันนี้คือ งานเก็บฝีมือนะครับนี่นะ เชื่อม มองแตกนะครับ แต่มาเบิ่งฟังข้างหลังนะ ตัวนี้ได้ล่อขึ้นไหมบ่ครับ
เสริมซื่อๆครับ
เสริมแม่นบ่ นี่นะครับสร้างต้นเสริมขึ้นมาให้นะครับนี่นะแผ่นเลสนั่นบ่ครับ
แม่นแล้ว
เสริมแผ่นเลสนะ มองตะแกรงร่อนนะครับสกรู สกรูหนึ่งนะครับ ราวตู้นวดคันนี้ยังเยอะนะครับ สำเนียงโป่งเลยนะนี่นะ ยังเหลือหลายนะครับ ตู้ตู้นี่เปลี่ยนลูกปืนไปแล้วนะ นี่นะเปลี่ยนลูกปืนไปแล้วนะครับ นิ่งๆนะครับผุเพื่อบ่มีนะครับตู้ตรงตู้แตกนะครับ คันนี้สิบ่มีนะครับเป็นตู้มาเดิมๆเลยนะ ขอทางเขานะครับ ขอทางเขานี่บ่มีสอดนะครับ ก็จะถอดเช็คให้แล้วนะ ฟังด้านหน้าฟังนี้ฟังเกียร์นะครับนี่นะ เกียร์เดี๋ยวเก็บเยื่อมซึมนะครับ ปั๊มนี่เก็บเรียบร้อยนะครับปั๊มแรงได้ใจนะครับ ก็สิเป็นพวกอ่า คอยกนะครับนี่นะกระบอกคอยกที่ต้องได้เปลี่ยนซีลออกนะครับ ฟังนี้เรียบร้อยนะครับสเตอร์เก้านะครับใส่ใส่สเตอร์เก้านะครับตัวนี้ สกี้นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่นะ คันนี้บอกตรงเลยครับว่าแท็กสิบ่ค่อยสวยปานใดนะ สิมีรอยฉีกนิดนึงนะครับนี่นะบนนิดละ เป็นรอยแตกรอยร้าวนั่นแหละนะครับนะ แล้วก็ที่เป็นสกีไม้นะครับด้านหลัง ลูกปืนไม้ยกชุดนะครับ รู้เลยนี่ตัวนี้สิเป็นไม้นะ นี่นะ นี่คือเปลี่ยนลูกปืนออกหมดแล้วนะครับ ตั้งมงตั้งมากเรียบร้อยนะครับ สกรูนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนออกนะครับตัวใดมันเสียหายหรือว่ามันผุนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ เอาเดี๋ยว ตัวใดเปลี่ยนออกอีกเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เปลี่ยนสกรูนะครับสกรูหนึ่ง ตั้งนะครับแล้วก็สกรูสองตั้งนะครับนี่นะ สกรูหนึ่งนะครับ ถามว่าคมแห้งบ่กับบ่ได้แห้งนะครับ แต่ว่ามันก็มีคมนะครับคมคมอยู่ จัดการออกใหม่เลยนะครับนี่นะ ตัวใหม่ แล้วก็เดี๋ยวสิไล่พวกลูกปืนนะครับ แล้วก็เป็น สกรู เนี่ย หนึ่งตั้งนะครับ บ่สวยครับเอาออกเลย อันทั้งล่างนี่เป็น เป็นสร้างต้นนะครับกำลังเฮ็ดตะแกรงซิ่ง
ครับโอเค
ตะแกรงซิ่งนะครับ เป็นแนวใดครับทั้งล่าง <laughs> กำลังเลาะนะครับเฮ็ดตะแกรงซิ่งนะครับ <laughs> แล้วก็ทั้งในนะครับนะครับ อันนี้เป็นรถ ดี ซี หกสิบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปประกอบกันนะครับ อันนี้เป็น โตบังคับเลี้ยวนะครับปั๊มเลี้ยวนะของ ของ ดี ซี หกสิบนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนพวกซีลพวกโอลิงออกนะครับแล้วก็ เบิ่งผ้าเบรกนะครับ เบิ่งผ้าเบรกเบิ่งลูกสูบเบรกนะครับ ว่ามีห้อยหรือบ่นะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกโอลิงออกเลยนะครับ อ้าวโอเคครับผมเดี๋ยว ไปเบิ่งตอนประกอบแล้วนะครับ โอลิงนะครับโอลิงนี่นะครับ ตัวเก่าได้นี่นี่ตัวเก่าตัวเก่านะครับอันนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่แล้วก็ฝา เป็นฝาอุดน้ำมันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะใส่โอลิงตัวใหม่ใส่ตัวนี้นะครับ อ่า สูบสูบสูบเลี้ยวนะครับ โอเคครับ จางแท่นเครื่อง เอาแล้วนะครับนี่คือรถที่มันเสร็จสมบูรณ์นะครับของ Dc หกสิบ พัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสไตล์สีดำ นะครับแล้วก็เป็น ตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งครบชุดนะครับ ปากเลดคอเลด ตู้ซิ่งนะครับตูดซิ่งนะครับ ฟางลงกลางร่องนะครับตะแกรงซิ่งนะครับสเตอร์ไม้ทั้งสองด้านนะครับสกีสี่ตัวนะครับลูกปืนฐานรางไม้ครบชุดเลยนะครับ แล้วก็เช็คระบบทั้งคันบ่ว่าสิเป็นพวกเกียร์พวกปั๊มนะครับ เกียร์ปั๊ม ลูกปืนตู้นวดลูกปืนช่วงล่างนะครับ ลูกปืนพัดลมตู้นวดนะครับลูกปืนลูกลอกทั้งหลายนะครับ ลูกปืนใบชักนะครับใบมีดนะครับ พวกโซ่ ลำเลียงนะครับทั้งหลายนะครับโซ่คอนะครับโซ่กลาง แล้วก็โซ่ ข้าง ฝั่งขวานะครับ แล้วก็สิเป็นพวกนะครับระบบไฟนะครับ แต่นะครับ ไม้นะครับ พัดลมนะครับดึงดับนะครับ แล้วก็ไฟเตือนเข่านะครับ สติกเกอร์ทั้งคันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพวกอ่า ออเกอร์เลสนะ ข้างหน้านะครับ นี่นะครับสำหรับด้านหน้านะครับ สติ๊กเกอร์นะครับสั่งตัดพิเศษนะครับจากค่ายเจมส์เกินร้อยเองนะครับ แล้วก็เป็นออเกอร์เลดนะ พวก หัวจรวดนะครับบ่มีหางนะครับ นิ้วสปริงเปลี่ยนให้เป็นตัวชุบโครเมียมนะครับ เบาะ นะ เบาะห่อไม้นะครับ หลังคาเห็ดไม้นะครับ สังเกตสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์รุ่นนี้นะ บ่แม่นรุ่นนี้สิ สไตล์นี่นะครับสิเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็สิเป็น อ่า DC หกสิบนะครับ เป็นสีตัดกันนะครับตามสีข้างหน้านะครับ อ่าโอเกอร์นะครับเกลียวดันนะครับเดี๋ยวซูมให้เบิ้งนะครับนี่นะ เกลียวดันนะครับเลสทั้งลูกนะครับ ตัวนี้ก็สิอยู่ราคาประมาณหมื่นกว่าบาทเองนะครับ ลูกค้าก็ เพิ่มเติมเอานะครับเฉพาะออเกอร์นะครับลูกค้าเพิ่มเงินเอา ลูกปืนข้อนะครับซีลทั้งหลายแหล่นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เอานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการรถเกี่ยวนะครับบ่ว่าจะเป็น DC หกสิบนะครับหกสิบแปดหรือเจ็ดสิบนะ แล้วก็เก้าห้านะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ หรือนะครับทางอ่า เฟซบุ๊ก นะครับอวตารน้อยนะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับติดต่อ ทางนั้นก็ได้หรือว่าสิเขาไปเบิ่งผลงานในเพจก็ได้นะครับสิเป็นเพจเช็คระบบรถเกี่ยว นะครับ โดยเจมเกินร้อยนะครับเดี๋ยวผมสิขึ้น หน้าไว้ให้นะ หน้าเพจไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมช่อง YouTube นะครับช่องเจมเกินร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังย่างเขา สามพัน Subscribe นะครับ <laughs> จะ ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณคนที่ติดตามแล้วนะ เอาสำหรับมือนี้นะครับเจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบพ้อกันคลิปหน้า รุ่นใดขั้นใด จะรอติดตามครับมือนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ